กิจกรรมกิจกรรมที่ไหน อยู่กิจกรรมที่ห้านะครับ กิจกรรมที่ห้าในรอบแรก อธิบายว่าต่อไปนี้ในรอบแรกครูจะให้นักเรียนจะไม่แบ่งออกมาเป็นทีมทีมที่หนึ่งทีมที่สองที่สามที่สี่อาจจะเป็นสี่ทีมนะครับอ่าทีนี้ในรอบแรกเพื่อต้องการให้นักเรียนทำอะไร แข่งขัน ผลัดกันตอบใช่ไหม ผลัดกันตอบทีนี้ ถ้ามีกระดานนำมันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าไม่มีกระดานนำทำอย่างไรครับ เราต้องทำ สื่อ สื่อเมื่อเราทำทำทำไปนะครับสื่อในตรงนู้นแข่งขันผลัดกันตอบในรอบแรก รอบแรก เรื่องอะไร ต้องการนักเรียน ระบุไปจากยาเสพติดใช่ไหมอ่ารอบแรกระบุเลยครับระบุไป จากสารเสพติดหรือยาเสพติด สารเสพ ติด นะครับ ถ้าไม่มีกระดานเราต้องเตรียมสื่อ สื่อตรงนี้เอาไปติดอย่างนี้แล้วก็แบ่งนะครับที่ทีมนี้ทีมนี้เสร็จ รอบแรก เท่าไหร่ครับ หนึ่งกี่กี่คะแนน ฮะ ในรอบแรก ข้อละ หนึ่งคะแนน ใช่ไหมครับ หนึ่งคะแนนเวลา ห้านาทีนะครับเราต้องบอกนะครับในรอบแรกนักเรียนเอาเข้าแถวเอาปากกามีพร้อมหรือยังครูต้องเตรียมนะครับรอบแรกเอายืนตรงนี้ตรงนี้นะครับเอาเห็นไหมครับรอบแรกนะครูใช้นักเรียนระบุภัยจากสารเสพติด นักเรียนมองเห็นเป็นชัดไหมครับ อ่ารอบนี้นะครับเป็นรอบที่หนึ่งซึ่งใครทำได้ข้อละหนึ่งคะแนนให้เวลาเพียง ห้านาทีนักเรียนพร้อมยัง พร้อมนะครับเอาเตรียมตัวครูก็ออกมาเอากรรมการจับเวลากรรมการจับเวลา นะครับ เสร็จ เมื่อเสร็จครบนะครับ ครูชมเชยว่า อัตภัท ได้กลับมานำในการเฉลยตรงนี้ เพื่อเป็นการตอกย้ำให้นักเรียน ย้อนกลับไปจากข้อเท็จจริงใช่ไหมครับที่ อัตภัทบอกว่า อ่านี่ สารมะเร็ง สารมะเร็งจากปอดมาจากไหนข้อเท็จจริงมาจากไหนครับมาจาก บุหรี่ใช่ไหมครับนักเรียนมันได้ จำได้ไหมครับว่า มะเร็งปอดมาจากบุหรี่ อะไรอีกครับ อะไรนะ ป่วยป่วยง่ายนี่มาจากไหนบ้าง มาทุกอย่างใช่ไหมสุราได้ไหมเหล้าได้ไหมเออเหล้าเออสารเคมีได้ไหมได้สารเคมี เวลาเท่าไหร่ครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีตรงนี้เรามาเฉลยนะครับให้เด็กมาพอรวบรวมเสร็จเอาเท่าไหร่ครับสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด